ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ วันนี้นะครับผมปิดไปเกือบสามสิบกว่ากระถางนะครับผม นี่จะพาทุกท่านนั้น มาชมนะครับต้นที่แพ็คเสร็จแล้วนะครับผมเพราะว่ามีบางท่านนะครับ เพิ่นสงสัยว่าที่ผมบอกว่าขายดีนั้น จริงหรือเปล่านะครับผม อันนี้มาให้ชมเบิ่งนะครับผมต้นที่แพ็คแล้วนะครับผม นี่ยาวเลยนะครับผมซึ่ง บางคนเพิ่นก็สงสัยนะครับผมเนาะ ผมกับบ่มีเวลาว่างแพ็คเล่นดอกครับผมทุกท่านนี่ครับแพ็คให้ลูกค้าแบบจริงๆเลยล่ะครับผม นี่เดี๋ยวพาย้อนกลับไปดู เดี๋ยวพาทุกท่านนั้นย้อนกลับไปดูตอนที่ กำลังจะแพ็คนะครับผมเป็นต้นไม้ที่มีแต่ต้นสวยๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่ให้การสนับสนุนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมยอดขายประมาณเกือบสามสิบกระถางนะครับผม มีแต่กระถางใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ แม้กระทั่งบอนสีช้างเผือกใบบัวหรือว่าบอนสีอีเหนานะครับนะครับผมบอนฮกหลงนะครับผมที่ยังได้รับความนิยมนะครับที่เป็นกอใหญ่ๆแล้วก็มีบอนสีฮองเฮานะครับ อันนี้เป็นเริ่มแผงเป็นนาคราชแล้วนะครับผม นี่กอใหญ่มากนะครับผมเนาะล้นตะกร้าใหญ่เลยนะครับ นี่จะรัดให้ นี่ครับใต้กระถางก็จะรัด ไปยันล่างเลยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เพื่อเป็นการเซฟนะครับอันนี้ ลงไปทางภาคใต้นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับมีบอนสีปีกนรีนะครับที่เป็น ฟอร์มกอนะครับวันนี้ ส่วนอันนี้เป็นบอนสีเงาะถอดรูปนะครับผมเนาะผมเรียกง่ายๆว่าเงาะป่านะครับมันก็จะมี ตะปุ่มตะปำคล้ายๆตระกูลไก่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น บอนสีเงาะถอดรูปนะครับผมเป็นกัดสีแล้วเพิ่นจะสวยนะครับผมทุกท่านเป็นสีชมพู เต็มใบเลยนะครับจะมี ตะปุ่มอยู่คล้ายๆตระกูลไก่นะครับ อันนี้ก็ มีลูกค้าอันนี้กันลูกค้ารับแล้วนะครับผมเนาะแพ็คเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ครอบนะครับผม เดี๋ยวไปดูทางด้านฝั่งนี้นะครับผม นี่พอมาฝั่งนี้ก็จะเป็นบอนสีฮกหลงแล้วก็บอนสีกวนอิมนะครับ อันนี้แพ็คไปพร้อมกันเพราะว่า ฟอร์มบัวใหญ่มากนักเราก็จะรวมกันแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ใครชอบ อันนี้ใครชอบราคาที่ย่อมๆลงมานะครับผมก็มีนะครับผมเนาะกอละสามร้อยกว่าบาท ประมาณห้าร้อยก็มีแล้วแต่ฟอร์มนะครับ มาด้านฝั่งนี้อันนี้คือนารายอวตารนะครับอันนี้ลูกค้าเป็น อันนี้เป็นชอบตับรามเกียรติ์นะครับผมสะสม นี่แพ็ค ไปพร้อมกันเลยนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะมีมัคควาดรังสรรค์นะครับผม อันนี้แถมให้ลูกค้านะครับเป็นซื้อ หลายนะครับผมลูกค้าท่านนี้ ซื้อเยอะเลยนะครับผมยอดเยอะเลย สำหรับลูกค้าถ้ายอดเยอะๆนะครับผมก็จะมีการแถมไปให้แบบนี้นะครับผม อันนี้คือกุไปลั่นนะครับผม เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับผมอันนี้อาจจะกอไม่ใหญ่มากนักอันนี้ก็ ราคาบ่แพงมากนักครับผม นี่บอนสีปีกินรีต่างๆนะครับที่เป็นใบใหญ่ๆนะครับอันนี้จำนวนต้นไม่เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าได้ ได้ทรงใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ลูกค้าผลรับแล้วก็จะมีบอนสีชายชนด้วยนะครับผม ทางด้านฝั่งนี้นะครับผมบอนสีชายชน อันนี้เป็นไส้แม่พันธุ์ล้นตะกร้าเลยนะครับสวยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ มาด้านฝั่งนี้จะเดินทางไปโคราชกันนะครับผมมีดาบขุนแผน มีหงหยกนะครับ แล้วมาปิดท้ายกันด้วยบอนสี ตัวนี้นะครับผมเนาะมีคนสนใจเยอะเลยนะครับสำหรับ บอนสีอสงไขยนะครับผม นี่คนติดต่อมาเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าลูกค้าท่านนี้เพิ่นติดต่อมาก่อนนะครับก็เลยได้ก่อนนะครับผม นี่สวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับ ไม้ตัวนี้นะครับผมเป็นคัดสีสวยมากๆเลยนะครับผม นี่ครับไม้อื่นๆที่เพิ่นเอฟไปกะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ ใช้ตะกร้าครอบนะครับผมท่านแล้วก็ปิดให้สนิทแพ็คอีกทีหนึ่งนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาลงให้ชมเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปส่งต้นไม้ก่อนนะครับ